นะครับผมจาเลสิจาหมดวันนี้เราก็จะมากินอะไรวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อะไร
วิตามินซีขี้ใส่ซอง
ทำเมซีที่จะส่งครับ
มีอย่างนะครับมีอย่างนะครับ
อืมมะม่วงแล้วก็
หอยพิษ มะม่วงครับมะม่วง
แล้วก็มะยม
มะยมครับบ่แม่นหมัก <laughs>
โดนมดกัด
มาครับพี่น้อง
ถ้ามดกัด
มาหลานน้อยกินส้มครับมาได้ครับ มีหอนมดแดงครับ นี่แจ่วปลาร้าแซ่บๆครับพี่น้องปลาร้าเป็นตัวเลย
ขอกดกันก่อน
เอา จะได้คุย
คุณ
จะเลย มากับจะเลซิดจาโมดกับปื้อปื้อ
หืม
ครับวิตามินซีขีดใส่ส่งครับมา
ส้มส้มส้ม
ชมบ่ มาครับพี่น้อง น้ำลาย แตกจุบๆครับ
หน้าตาของชาเธอ
นะครับอืม สมพิจีดครับพี่น้อง มาครับเนี่ย คนกักๆเลยจะเลยอ้าว จำดูไหม เพชรบอก กับ ปื้อปื้อครับ ต้นก็อยู่หน้าบ้านนี่นะครับนะครับต้นมะม่วงหน้าบ้าน ครับวิตามินซีขีดใส่ส่งครับผมมื้อนี้ ใส่บักยมนะพี่น้อง อืม
ส้ม
อืม ชมคักชมแน่ครับยมไม่ได้ตำครับ กินกับเจียวไปเลย เจียวปลาร้าครับอันนี้ นี่คือ เราอยู่ว่า อาจารย์เลย มาครับเอาวิตามินซีขีดส่งน้ำกันครับ
เอาไว้เป็นแส
ยำรสครับ ปื้อไปถือหัวไปถืออย่างมาปื้อ
เบียดกัน
เบียดกัน หัวแตกพี่น้องสาวหัวแตก ปื้อหัวแตก เลือนลิ้นล่ม เปียดกัน เอามาเร็ว คำเน้นในพี่น้อง รับวิตามินซี อ๋อ จำเด้อ อืม อันนี้ม่วงมันครับพี่น้อง
ป้าก็ม
อืม นี่ มัน กับบักยมครับเนี่ย
รับเขาพูด
ไปแบบสายโหดเลยพี่น้อง สายโหดจวดจวด พาดมือแรงพี่น้องเลย ผมอยากจะบอกถึงเลย หัวเลย อือ
เริ่มนักเลเป็นคนไม่ดี
อือ
เป็นจังสีมันขี้ใส่ซอง
พ่อกันบอก
อืมมาครับพี่น้อง เนี่ย ไปแบบบักยมเลยครับรูด ไปแบบบักยมจั่วๆพี่น้อง ลาด อืม อืม บอกว่าครับ ในมันแข็งไหมน้อง อื่นไม่ได้ดอก
คือบ่อื่นสะ
อื่นไม่ได้แล้วมันในมันแข็งเนาะ
ขนาดก็ยังอื่นเลย
<laughs> มันก็อื่นเดียว นะ มาครับพี่น้องครับ ครับ ไปแบบจั่วๆโจ๊ะๆเลยพี่น้อง
อืม
นี่เด้อ
ได้หรือว่า
มาครับ นมครับ อืม อ่า
เอาคือบ่อื่น
ขอโทษขออภัยพี่น้องอื่นมาลงอยู่ดีครับ
ว่าขนาดเขายังอื่นเลยกูมือ
<laughs> อื่นก็อื่นแล้ว มาครับเล็กน้อย สมจีด จเลสิทธิ์จาโมดครับ ปื้อปื้อ สิทธิ์ปูดปาด แรง
ขันยากตรงไหนก็ไม่
ทำงานนะ ขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามและรับชมครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเพื่อนไงเร็วๆ
ขอบคุณพี่น้องที่ รับชม ที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับผม